วันนี้นะคะเราจะพาไปที่งานมัสยิดนูรุลลอฮีมจ้าเดินกันมาเลยจ้าเข้ามาในซอยนี้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมจ้าทุกคนวันนี้เราอยู่ที่งานมัสยิดนูรุลลอฮีมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านแรกเลยนะคะคือ ร้านกระเพาะปลาจ้าเจ้าเดิมค่ะ ร้านกระเพาะปลานะคะน่ากินไหม นี่นะคะอันนี้คือ กระเพาะปลาจ้าแวะมาทานกันได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นร้านส้มตำนะคะเยอะแยะไปหมดเลยดูดิดู แม่ค้าน่ารักด้วย มีไก่ย่างด้วยนะคะ อันนี้ร้านอะไรเอ่ยแกงไตปลานะคะต้มข่าไก่แกงไก่หน่อไม้นะคะ อาหารน่าทานมากเลยนะคะ และนี่เลยร้านหอยทอดจ้า ดูได้สิ นี่นะคะหอยทอดจ้าแล้วก็ต้มซุป ต้มแซ่บเสือร้องไห้นะคะแวะมาทานกันได้นะคะ อาหารว่างข้าวโพดอบคลุกเนยค่ะ ขนมปังสังขยานะคะ เฟรนช์ฟรายทอดจ้าเห็นไหมน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเป็นร้านมะทรายนะคะร้านมะทรายเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า ลูกสาวสวยๆดูร้านดิโหยน่ารักไปอีกยังติดไม่เสร็จเลยเนี่ย มีลูกชิ้นปลาระเบิดด้วยนะคะแล้วก็ซาลาเปา ขออนุญาตถ่ายรูป แล้วก็ร้านไอติมจ้า ไอติมกะทิสดนะคะแล้วก็ไอติมแบบนี้จ้า อันนี้เรามาดูข้างล่างกันนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็แพนเค้กนะคะแม่ค้าน่ารักมากเลย ก็ร้านกาแฟค่ะ โตเกียวนะคะแล้วก็ร้านน้ำนะคะแล้วก็เครื่องดื่มนะคะขนมหวานจ้า ขึ้นมาตรงนี้นะคะก็เป็นติ่มซำจากยำมาม่านะคะยำจายายำวุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะของสดใหม่อร่อยแน่จ้า ต่อไปนะคะร้านเฉาก๊วยจ้ะ ร้านเฉาก๊วยเด็กน่ารักน่ารักนะคะ เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรข้าวขาวัวจ้า อย่าตกใจนะ ข้าวขาวัวนะจ๊ะทุกคน ตามด้วยข้าวเหนียวเปียกนะคะ ดูสิแม่ค้าน่ารักน่ารักว้าวุ่นกันไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ปิ้งปลาจ้า อันนี้น้ำตกนะคะน้ำตกเนื้อนะคะ อร่อยมากนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ นี่ร้านก๋วยจั๊บนะคะ แม่ค้าหน้าหวานจ้า ข้าวต้มปลากระพงนะคะ ไหมคะ ร้านเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะ ขนมจีนปักใต้พิซซ่าค่ะ แล้วก็ ขนมเปี๊ยะซอย8ก็มาจ้า150 บาทเองเห็นไหม น่ารักนะคะ แล้วก็ยำสามกรอบจ้า ยำปลาดุกฟูนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยทอดมันปลากายจ้า อันนี้คือสเต็กเนื้อนะคะ โอ้โห น่ากินมาก ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็มีข้าวคลุกกะปิด้วยนะจ๊ะ ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เห็นไหมห่อหมกปลาสวาย นี่นะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ ทานน้ำใจสู่มัสยิดนูรุลลอฮีมนะคะ มีข้าวมันไก่ มีขนมชั้น มีข้าวหมกนะคะ แล้วก็มีเคฟนะคะ มีคน มารับประทานกันที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอเราตอบแทนความดีนะจ๊ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มีข้าวเหนียวหน้าเนื้อนะคะ แล้วก็น้ำปั่นผลไม้จ้าโหผลไม้สดๆน่าทานมากๆเลยนะคะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ ซุปเสือร้องไห้เนื้อสเต๊ะนะคะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะคะ เห็นไหม แล้วก็มีแกงกุระหมาแพะนะคะ ขนมโบราณบัวลอยไข่หวานนะคะรสช่องแล้วก็สมูทตี้ไบต์จ้า อันนี้คือไก่หมุนนะคะ ไม่ได้ไก่หั่นนะคะ ไก่หมุนจ้า หมุนไปไหนหมุนไปไหนดูสิ ชุ่มฉ่ำน่ากินล่ะน่ากินมากนะคะ แล้วก็จบด้วยโรตีแมซันมานะคะ โรตีมัตตบะค่ะ น่ากินมาก อ้าวยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้นะคะมี ข้าวหลามขนมจากนะคะ เข้ามาแวะทานกันได้นะคะ อยู่ตรงโซนเสื้อผ้านะคะ มีเสื้อผ้ามุสลิมมาให้เลือกสรรกันเยอะแยะเลยจ้า แล้วมาเจอกันที่งานมัสยิดนูรุลลอฮีมของเราในวันนี้นะจ๊ะอัสสลามุอะลัยกุมจ้า